ไม่หลุดครับจีนอุดร เกมแน่ๆครับลูกนี้ครับหนึ่งบางชันยกเข้าไป เอ้าติดเกี่ยวครับ จีนอุดร โอ้เอาไหม เกี่ยวครับ หนึ่งบางชันลากเข้าไป
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เกมครับ ลากเข้ามา โอ้ยอยู่ครับหนึ่งบางชันเกี่ยวมา โอ้ยหนึ่งบางเกี่ยวครับ หนึ่งบางชันติดสวยเอาติดเกี่ยวครับเอาละครับได้เป็นแต้มครับหนึ่งบางชัน เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เราเสียอุ้ยหนึ่งบางชันหนึ่งบางชันว่าไงครับลูกนี้ โอ้โหเตะได้ครับติดเกี่ยว จีนอุดรลากมา โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่ขวาโอ้ยไปลูกนี้จีนอุดรเปิด ลากเข้ามา เกี่ยวแล้วครับโอ้โหหลังเท้าซ้าย สวยๆวนเตะครับเรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
ไล่ซ้ายโอ้โหจีนอุดรไม่หลุดครับ ลากเข้ามา ติดเกี่ยวครับหนึ่งบางชันว่ายังไงโอ้ยเตะดีครับ
หนึ่งบางชันได้แต้ม
เฮ้ยเราแล้ว ครับ อยู่แล้วน้องนะ ครับเอา ล่ำเข้าไป หนึ่งบาง ล่ำเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
เรียบร้อยครับโอ้โหเตะดี
สกอร์ดี
ฟังเสียงนะครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
มาลูกนี้ได้ไหมโอ้ย ยกเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ยดีครับมีฟังโอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้ยติดเกี่ยวครับ จีนอุดรเกี่ยวถึงลูกที่สองแล้วแต้มไหม
เปลี่ยน
วงหน้าแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยน
แอบหนีครับโอ้โหสดหนีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไปจีนอุดรเปิด
หนึ่งบางชันได้แต้ม
รับส่งไปไหนไหม หนึ่งไปกันเสิร์ฟไปครับจีนอุดรลากมาโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หนึ่งครับตัดขวาไม่ข้ามครับโอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไปกันครับไล่ขวาไปจีนอุดรโอ้โห ยกเข้ามา โอ้โห
ก็ดี
แล้วครับ หนึ่งบางชันเปิดซ้ายครับลากเข้าไปลูกนี้ สดกว่านี้มีไหมครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เสิร์ฟไล่ซ้ายไปจีนอุดรเอ้าโอ้โหเรียบร้อยครับ
หนึ่งบางชันได้แต้ม
โอ้โหเกือบอนาคตอาจจะได้ชมครับมาดูเกมรับของหนึ่งครับจีนอุดรโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เรียบร้อย ครับประมาณเที่ยงคืนแล้วแหละนะตอนนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หนึ่งบางชันไล่ขวาจีนอุดรโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
3-0แล้วครับ หนึ่งบางชันโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับไล่ขวามาหนึ่งบางชันลากเข้าไปลูกนี้มาดูก่อน ไม่ออกครับ
ตะกร้อออก จีนอุดรได้แต้ม
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ครับมาดูจังหวะนี้ของหนึ่งบางคันครับ ไม่พลาดแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เตะสบายเกินครับในจะไปขวาไปจีนอุดรไม่หลุดแล้วครับ ลากเข้ามาโหยดโอ้โห
ก็ดี
ลูกนี้ครับ
หนึ่งบางชันได้แต้มลูกให้ข้ามหลังเท้าได้นะครับ
แม่นะครับไม่เสียนะ ขอบคุณ300ท่านครับมาดูจังหวะเกมรับของน้องจีนอุดรครับลากเข้ามาเอาละครับโอ้โหเกี่ยว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่ขวามาหนึ่งบางคันลากเข้าไปลูกนี้ฟังเสียงนะครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จับแล้วด้วยครับ หนึ่งบางคันไล่ซ้ายไปจีนอุดรโอ้โห เปิดเผยให้เห็นครับลากเข้ามา
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้ ไม่สวัสดีคุณโกเบลครับสวัสดีคุณต้ากันครับในเสื้อสีดำแล้วก็น้องจีนอุดรครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ ก็ดี หนึ่งบางชันได้แต้ม
เสิร์ฟได้ครับส่วนจีนอุดรเนี่ยข้าม หลังเท้าครับโอ้ยเกี่ยวครับเอาละครับหนึ่งบางคันเรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางชันได้แต้ม
เกี่ยวสวยครับขันไล่ขวาอีกครั้งหนึ่งจีนอุดรลากเข้ามา ติดเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ยเอายังได้ครับจีนอุดร เรียบร้อย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ยอมครับ
โอ้โห
จีนอุดรเสิร์ฟมาหนึ่งบางคันลากเข้าไปวงหน้าแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
สวยหลายครับจังหนึ่งบางคันเสิร์ฟไล่ซ้ายไปจีนอุดรยังอยู่ครับ ลากเข้ามา โอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โทษ หนึ่งบางคันเสิร์ฟ ลากเข้าไปลูกนี้หนึ่งบางคันโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จังหวะครับ ไล่ขวาไปจีนอุดรอยู่แล้วครับ ลากเข้ามาโอ้โห เกี่ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เดี๋ยวเข้ามารับชมพร้อมกันครับมาดูน้องหนึ่งบางคันครับยกเข้ามาโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ซ้ายเลยครับ หลับได้หนึ่งบางคันหลอกไปแล้วครับจีนอุดรไม่หลงครับลากเข้ามา ติดเกี่ยวหรือเปล่าโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ ก็ถือว่ายัง
ครับที่รับชมอยู่ทางบ้านได้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หนึ่งบางคันไล่ซ้ายไปจีนอุดรเปิดดี ลากมา เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ อาวุธ
มาดูครับน้องหนึ่งบางคันเปิดซ้าย ยกเข้ามาแบบนี้ฟังเสียงสิครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่ขวาไปจีนอุดรยังอยู่ครับ ลากเข้ามา จ่อครับโอ้โห ไล่ขวามาหนึ่งบางคันเปิดสวยครับ ยกเข้าไปลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ถ้าไม่ฝึกฝนเตะไม่ได้นะครับไหนไล่ซ้ายไปเสียนิดนึงโอ้โหจีนอุดรยังอยู่ครับ จีนอุดรลากมาไม่ถึงครับ สวยครับ
ก็ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
จีนไล่ซ้ายมาหนึ่งเปิดสวย ยกเข้ามาฟังเสียงครับโอ้เกี่ยวโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่สายเหมือนเดิมครับจีนร้อนเปิดเอาแล้วครับเริ่ม มีอาการให้เห็นล้นหรือเปล่าครับเอาหนึ่งบางทัน ตีบอลโอ้โห
หนึ่งบางทันได้แต้มเปลี่ยนแต้มครับเปลี่ยนฝั่งได้นะครับฝั่ง ทีมอุดรโอเคไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยน
เป็นแต้มครับ โค้ชอำนาจขอแก้ให้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิด ยกเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ยดีครับมีฟาว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เกือบฟาวเกือบฟาวไล่ซ้ายโอ้โห ไล่ขวามาหนึ่งบางชั้นเปิด ยกเข้ามาลูกนี้ได้ไหมโอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห หน้าขวาจีนล้วนรับสวย ยกมา หยอดโอ้โห
ตะกร้อดี
ก็เลยยังไม่มีเอ้าหนึ่งบางชั้นลากเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โหสองจริงครับตรงนี้ครับเหลือหลายฮะ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับคุณวิวรุษนะครับคุณวรุษนะครับ มาดูเกมรับของน้องจีนร้อนโอ้โห
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห มาดูน้องหนึ่งบางชันครับลากเข้ามาลูกนี้ฟังเสียงครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เอาหนึ่งบางชั้นรับหลังเท้าครับยกเข้ามาฟังเสียงนะครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
บางชั้นตะยอดไม่เข้า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จีนร้อนโยงมาเลยครับ ลากเข้ามาฟังเสียงครับแบบนี้ครับโอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายไปจีนอนรับหนึ่งครั้งลากเข้ามา โอ้โหเรียบร้อย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไล่ซ้ายมาหนึ่งเปิดสวย ลากเข้ามาแบบนี้โอ้โห
เต็มข้อ
เต็มครับ ไล่ซ้ายโอ้โหตีบอลไม่หลุดครับ ลากเข้ามา นิดเดียวครับหนึ่งบางชั้นว่ายังไงโอ้ยเตะดีครับ
หนึ่งบางทันได้แต้ม
โอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟ
เป็นเหลี่ยมที่นักกีฬา ตกลงก่อนทำการแข่งขันอยู่แล้วนะครับในเหลี่ยมนี้ครับโอ้ยนิดเดียวครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้ยถ้าขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะได้เตะครับ แต่เขาตัดมาขวาหนึ่งบางชั้นโอ้โหรับสวยครับลากขึ้นมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
สดไม่สดก่อนหนึ่งบางครั้งไล่ขวาจีนร้อนโอ้โหยังอยู่ครับ ลากเข้ามา
ตะกร้อดี เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ไล่ขวามา
ไลแมนตะกร้อ
หนึ่งบางครั้งไล่ซ้ายโอ้ยใครที่จีนร้อนเปิด ลากเข้ามา เกี่ยวแล้วฮะโอ้โหหลังเท้าซ้าย สวยหมุนเตะครับเรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งบางแคมได้แต้ม
ดูครับบางเขียนปรบมือครับ นี่นะฮะ
ตะกร้อออกเปลี่ยนเสิร์ฟ
ออกพี่เหนียวขุนโจรครับน้องเหนียวไม่ได้เดินทางมาด้วยครับมาดูหนึ่งบาง โอ้ย มีไหมสดๆไปจบก่อน จบก่อนข้างนอก ตัดสายหูจีนร้อนไม่หลงครับ จีนร้อนลากมาเรียบร้อยครับ
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
จีนร้อนไล่ขวาหนึ่งบางเปิด ลากเข้ามาฟังเสียงครับโอ้โห
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับหนึ่งบางชั้นตัดยอดขวาจีนร้อน ว่ายังไง เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่เลยครับหนึ่งบางชั้น ลากเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โหต้องเตะทุกลูกครับ ยอดบอลเลยครับ ไปโอ้โห ไปสายมาหนึ่งบางชั้นเปิดสวยครับ ลากเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สุดๆมาตาหยอดลูกนี้จีนร้อนเอ้า จีนร้อน โอ้โหแจ็คไปดีครับ
ตะกร้อดี
โอ้ ลูกนี้ตัดมาโอ้ยหนึ่งบรรทัดเปิดสวยครับโอ้โหหลังเท้าขวาครับสวยเลยครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหเสิร์ฟดีนะฮะ เสิร์ฟอย่างดีเลยนะ9-2ครับไม่หลอดแต่หอบครับหนึ่งเดียวครับเก่งได้ไหมอนาคตครับนะครับแดงร้อนไล่สายมาหนึ่งเปิดสวยครับ ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งบางครั้งไล่โอ้ยตีนร้อนไม่หลงครับลากเข้ามาเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ว่าไงครับรอหนึ่งได้ชมแน่นอนครับโอ้โหตั้งแทนก่อนครับโอ้โห
ซ้อมได้อยู่แต่ว่าต้องคุณแหละสัก3 ชั่วโมงแหละถึงจะลง
หนึ่งบางครั้งไล่ซ้ายไปจีนร้อนเอาว่าไงลากเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้เริ่มอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จีนร้อนไล่ขวา
เปลี่ยน
มาดูครับมาดูฮะมาดูครับจีนร้อนโอ้โห ขอโทษขอโทษเลยครับ หยอดลูกนี้หนึ่งบางคันรับสวยครับลากเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห แต่ก็จะถึงตัว 100% ครับอยู่ในช่วงของ ต้องบอกว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายมากกว่านะครับหลังจากที่
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ก่อนหน้านี้ครับน้องหนึ่งเนี่ยเจ็บมาผมเจ็บเยอะครับมาดูน้องหนึ่งครับลากเข้าไปลูกนี้ โอ้โห เอาละครับถ้าเสิร์ฟเจาะไม่ได้ก็จะเป็นฉลาม ไล่อุ้ยทีมร้อนหลงครับ ทีมร้อนต้องแก้ไขครับ โอ้โห หนึ่งมาชันแล้วครับรับไป ยกมา เรียบโอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ได้แต้มครับ มาดูน้องหนึ่งครับโอ้โห
ทีมอุดรได้แต้ม
ไล่ขวาเดิมครับหนึ่งเปิด ยกไป เรียบร้อยครับโอ้โหเตะดีครับ
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
แค่นั้นเองตัวกับล็อกทำไมตัวหนึ่งครับ
ราคามันถึง
สรุปให้ดึงเพลง
จักแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ทำให้เอาวิธีกับเกมไปแล้วรู้ไทยนะ
ยกเข้าไปลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดี เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ดีครับ ตัดหยอดหน้าขวาครับจีร้อนเปิด
โอ้โหเฮีย
ยกเข้ามา โอ้โห
ตะกร้อดี
ตอนแรกผมว่าจะไปจับ
ทำไมครับอาร์ตไหนครับอาร์ตท่าเรือเหรอครับ
สรุปตัดเดไม่ได้เราไปจับ
เดี๋ยวไปได้ครับปีของแต้มครับ
โอ้จำเลยเนี่ย
โอ้จีร้อนยังอยู่ครับกระจอกนิดนึง โอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ย เอาตัวรอดได้ครับจอนตัดขวาไม่ผ่าน
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้
ชัน
เจ้าเสียอุ้ยหนึ่งฟ้าชันหนึ่งฟ้าชันว่าไงครับลูกนี้ โอ้โหเตะได้ครับติดเกี่ยว จีนอุดรลากมา โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เตะดีแล้วเตะดีแล้ว เฮ้ยไปตรงก้นวะ จีนโดนไล่ขวามาครับ ยกเข้ามา โอ้โหยากไปหน่อยครับลูกนี้
ทีมอุดรได้แต้ม
ยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับ อำนาจแก้มือไหมครับรอชมนะครับคะแนนครับเอา ไล่ซ้ายครับจีนร้อน ไม่หลุดครับลากมาเอาโห นิดเดียวครับ
เขามาให้แสนสองนี่ ขาย
ยัง
คนพูดไม่เอาขาย1,200
เปิด หนึ่งมันติดสวยเอาติดเกี่ยวครับเอาละครับได้เป็นแต้มครับหนึ่งพยาพันธ์เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหนะครับ ตัดโก้ครับนะฮะช็อตครับ หนึ่งมันชันตัดขวาไปจีร้อนเอาละครับ จีร้อนลากมา เอ้า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ได้ นิดเดียวครับ ไล่ขวามาหนึ่งพันเปิด ยกเข้าไปลูกนี้ เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เดี๋ยวใส่กันเลยบ่ล่ะ
94ครับหนึ่งตัดยอลูกนี้จีนร้อนเปิด ยกเข้ามา โอ้ยเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ก็คือ ไปเป็นเรื่องทีมยอนนะครับก็คือต้องฟิตร่างกายมาให้ดีครับเตะเซตเดียว
ตะกร้อดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
เกมเลย ก็ไม่ทราบว่าใครนะฮะแต่ว่าเราชมคู่นี้ก่อนครับ ทีมร้อนลากมาโอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
แย่แล้วครับ ไล่ขวามาหนึ่งบางชันเปิดยกเข้ามาฟังเสียงครับโอ้ยใจดีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
อันนี้ก็ไม่ได้เตะครับไม่ได้เตะเสิร์ฟหนึ่งมาชันเอาย้อนลูกนี้ โอ้ย ถ้าข้ามอยู่ก็ ลากเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โห นะครับ คือนี่ครับโอ้ยไม่หลงครับโอ้ยยังอยู่ครับหลังครับไอ้ยิงร้อน
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จังหวะนี้มัน ร้อนไล่ขวาครับโอ้ยนี่เอา บางทันลากเข้ามาฟังเสียงครับ
ทีมอุดรได้แต้ม
จีนร้อนไล่ขวาเหมือนเดิมครับ ยก เข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โห คาบางท่าน หนึ่งบางพันไล่ซ้ายไปจีนร้อนเปิดเอาแล้วครับ นิดนึงลากเข้ามา โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
รอดได้ครับ ทางบานเท่าครับไล่ขวามา หนึ่งบางท่านลากเข้าไปลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ
ตะกร้อดี เปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับไทยต่อเนื่อง
แต้มเก้าได้ไหมครับเจ้าหนึ่ง
เปรียบเทียบเป็นมันเช้าวันอาทิตย์ที่19
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดี
ตอน เปิดขวาโอ้โหหักนิดนึงครับลากเข้ามา โดนนี่ครับอุ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ได้ครับ ตอนไล่ซ้ายออกครับ
ตะกร้อออก
ไล่ขวาไปจีนร้อนเปิดอยู่ครับ ลากเข้ามา โอ้เรียบร้อยครับ เอาละครับความมันของเกมกีฬา สรุปตะกร้อครับ มาดูน้องหนึ่งบางครับจังหวะนี้ลากเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โห เราอยู่ที่9 นาที 1บางชั้นเสิร์ฟตัดหยอดหน้าซ้ายจีนร้อนเปิดสวยครับ ลากเข้ามา โอ้ยเกี่ยวครับหลังเท้าโอ้โหหล่นไปฮะจีนร้อนว่ายังไง โอ
ตะก้ร้อดี
เรียบร้อยครับ จีนร้อนไล่ขวาครับหนึ่งตัวสวย ลาเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ ตะกร้อออก
บ้านให้อยู่ครับคือว่าอันนี้ไม่ได้มาจากบ้านนะ อยู่บ้านเนี่ยมันไม่ยากหรอกมันก็ถือทีเลยบางชั้น สายไปโอ้ยจีนบอลเลยอยู่ครับ ลากเข้ามา โอ้เรียบร้อยครับ หยอดไม่พลาด ไล่ซ้ายครับจีนร้อนเปิด ลากเข้ามา อุ้ยอยู่ครับหนึ่งบางชั้นเกี่ยว โอ้ยทีมร้อนเกี่ยวครับ เสิร์ฟของจีนอุดรครับจีนอุดรไล่ขวาหนึ่งครับเปิดสวยครับ ยกเข้ามาลูกนี้สวยครับเรียบร้อย
ตะกร้อดี
โอ้ดีมากครับจังหวะนี้ ไล่สายไปจีนร้อนเปิดคืนครับ ลากมา โอ้ยนิดเดียวครับ
โอ้โห
สองลูกครับหนึ่งเปิด ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
สุดครับ ครับหนึ่งมาทัดตัดขวาไปจีนร้อนโอ้โหยังไม่อยู่ครับลากเข้ามา โอ้ย
ตะกร้อออกเปลี่ยนเสิร์ฟ
นิดเดียวครับ ดีแล้วน้องดีแล้วครับแชร์รัวๆไปเลยครับ ไล่ขวามาหนึ่งมาทัดเปิดสวยครับ ยกเข้ามา เรียบร้อยครับโอ้โหเตะดีครับ
ตะกร้อดี
ขออนุญาตแชร์ครับจัดไปครับคุณศิวกรครับแชร์ ตัดยอดลูกนี้ยิงร้อนอุ้ยล้นมาครับ โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหยังได้ครับเสือครับไล่ขวามาแบบนี้ครับ หนึ่งยกไป เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ โอ้โห
หนึ่งบางชั้นไล่ซ้ายไปจีนร้อนเปิดเอาขึ้นมานิดนึงครับแก้ไขแล้วครับลูกนี้ ไถผีสามาหนึ่งบางชั้นเกี่ยว ยกเข้าไป โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นแต้
หนึ่งบางชันได้แต้ม
มปลดล็อกได้เปลี่ยน
ได้แต้มแล้ว
หนึ่งบางชั้นไล่ขวา
สวยป่ะ
โอ้โห
ตะกร้อออก
จีนร้อนตัดขวา โอ้โห
จีนอุดรได้แต้ม
จีนร้อนตัดขวาครับหนึ่งเปิดสวยยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
ก็ดี
โซนนะฮะ โยงไปแบบนี้จีนร้อนลากมา โอ้ยหยอดสวยๆครับ ไล่สายมาหนึ่งเบอร์สวยครับ ยกเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โห บรรยากาศสดๆเนี่ยต้อง
เสี้ยนจริงๆเลย
ว้าว
ตะกร้อดี
น้องพ่อ
หนึ่งบางชันได้แต้ม
น้องพ่อไล่ขวาครับ ลากมา โอ้
ตะกร้อดี
มันมีฝาเอาเราจะเอายังไงคนมันเก่งขนาดนี้
จีรอน
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ครับ
ตะกร้อดี
ไม่เป็นไรมึง
บางทันไล่ซ้ายจีนอนเปิดสวยครับ ลากมา โอ้โห เรียบร้อยครับ ของจีนอนครับโยงซ้ายเหมือนเดิมครับ
ไปน้องไป
ลากเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
อย่าเฝ้าอย่าไปลึกก็นั่นถ้าไปลึกก็นั่นพลาด หนึ่งไล่ขวาเหมือนเดิมครับจีนดอนเปิดสวย
ซ้ายไว้หนึ่งซ้าย
ลากเข้ามา โดนครับโอ้ย นิดเดียวครับ ตอนไล่ซ้ายหนึ่งเปิดสวยครับ
ง่ายๆนะ
ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้ยเตะดี เสิร์ฟตัดย้อนหน้าซ้ายครับอู้จีดอนเปิดมา เอ้ายังได้ครับแก้ไข หนึ่งบางชันรับฟรีบอลแบบนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห
ตะกร้อดีหนึ่งบางชันได้แต้ม
ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหนะครับสุดนอนแล้วก็ค่อยเอาไม้เล่าครับ หนึ่งบางชันตัดย้อนลูกนี้ โอ้ยออกนิดเดียวครับ
ตะกร้อออก
ถ้าไม่โดนเนี่ยก็ลง
ซ้ายมาครับหนึ่งเปิด ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งบางชันไล่ขวาครับจีดอนเปิดโอ้โหไม่หลุดครับจีดอน เกมแน่ๆครับลูกนี้ครับหนึ่งบางชันยกเข้าไป
แล้วเกมนั้นเนี่ย
เอ้าติดเดียวครับ จีดอน โอ้ยเดียวครับจีดอนลากเข้าไป
ทำไม เกม โอ้ย
เปลี่ยนส่ง
เกมครับ
อย่าเพิ่งพูดนะ
พูดว่า
อย่าเพิ่งบอกว่าเตะเตะนะ
พี่บอกว่าเกมไม่เฉย
นั่นแหละอย่าเพิ่งเชียร์ดังนะ
มันไม่ได้ดิเขาเคลียร์ขานอกมันดำเลยเดี๋ย
ไม่เจ็บหรอกเหนื่อย
มันโดนเขา
นี่มึงเคยเจอไหมนี่ขุนเข่าสูงนี่
โอ
ขอเจ้าน้ำตา
้
อ๋อลูกเกมห้ามบอกว่าเกมใช่ไหมจะ
นอนตัดขวาครับสวย ยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โห ครับ หนึ่งบางชันตัดหยอดหน้าซ้ายครับจีนอนเปิดสวย ยกเข้ามา
ตะกร้อเกม ขอบคุณสำหรับผู้เอกนะฮะอาจจะล็อกร้อยใช้เวลาในการแข่งขันนานคู่ต่อไปต่อเนื่องเลยนะครับ อาจจะใช้เวลาในการบอลในสนามไม่นานมากนะครับก็ต้องเขียน